สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ มัดกล่องไปรษณีย์เรียบร้อยแล้ว รอหนุ่มน้อยไปรษณีย์มารับของนะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ค่ะ โอ้โห เหนื่อยมาก ออเดอร์มาแต่เช้าเลย โอ้โห ออเดอร์ค่ะ 7 โมงเช้า ออเดอร์7 โมงเช้าเขาจะเอาสตรอเบอรี่ไปทำไดฟุกุ เขาจะทำส่งขายที่มิจิโนอิกินะคะ เขาก็มาจ่ายเงินไว้เรียบร้อยแล้ว เขามารับของ7 โมงเช้าเราก็ต้องโอ้โห เราก็ต้องทำให้มันทันนะแล้วมันยุ่งยากตรงที่มันมีขนาดมีไซส์ของมันอ่ะ มันต้องไซส์นั้นอ่ะ เออ แล้วเขาชอบพันยาโยฮิเมะ เราก็พยายามหาให้นะยาโยฮิเมะหาจนมันหาไม่ได้แล้ว เออเขาสั่งมาหกกล่อง เราก็หาได้ห้ากล่อง แล้วอีกกล่องหนึ่งก็เอาอีกพันคาริโน ออเดอร์7 โมงเช้า8 โมงเช้าทำได้ไหม ได้ค่ะ <laughs> แต่เหนื่อยนะ เหนื่อย เพราะเราต้องตื่นแต่เช้าเราก็ต้องทำให้มันทัน ก็ วันอาทิตย์ก็ผ่านไปค่ะ ผ่านไปแล้ว ผ่านวันเสาร์ผ่านมาแล้ววันอาทิตย์ก็กำลังจะผ่านไป วันเสาร์เนี่ย เป็นวันแห่งความหวังทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ วันเสาร์นี่จะขายดีที่สุด เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไปมาหาสู่กันไปไหนมาไหนเนี่ย วันเสาร์นี่เป็นวันหยุด บางคนอาจจะไม่หยุดนะคะ บางคนอาจจะหยุดวันอาทิตย์ แต่วันเสาร์เนี่ยคนนี่จะมาแต่เช้าเลยมา โอ้โห เปิดเช้าก็มาเช้านะคะ วันเสาร์เราก็จะมาแบบมาเรื่อยๆมาแบบต่อๆกันเลยอะ เออแล้วคนที่มาเนี่ยจะแบบ มาเวลาเดียวกันด้วยนะ ช่วงเช้า เออ มาแบบรีบมากอะไรเงี้ย เราต้องขายให้มันทัน แล้ววันเสาร์มันก็จะขายหมดเร็วนะคะ แต่ว่าถ้าช่วงปลายฤดูกาลเนี่ย ช่วงปลายฤดูกาลก็คือเดือน 4เดือน5เนี่ย เอาไปเป็นของฝากนี่ก็จะน้อยลงละ ซื้อไปกิน ก็จะมาซื้อวันอาทิตย์มากกว่านะ <laughs> นะ มันไม่เหมือนกัน ช่วงนี้เป็นก็เดือนหนึ่งก็เอาไปเป็นของฝากของเราไปมาหาสู่กัน วันเสาร์ก็จะขายดีกว่า ก็จะยุ่งมาก แต่อาทิตย์เนี้ยวันอาทิตย์นี่แบบออเดอร์มาเช้า โอ้โห แบบ7 โมงเช้า8 โมงเช้าอะไรเงี้ย โอ้โหอีฉัน ก็ เหนื่อยค่ะ แต่มันก็ปิดร้านมันก็เสร็จเร็วนะ วันนี้ก็ขายถึงเที่ยงก็ของก็หมดละ แล้วก็มัดไปรษณีย์มัดอะไรเสร็จก็ประมาณบ่ายสาม 4 โมงเย็นอะไรเงี้ย เพราะว่าต้องรอลูกค้าบางคนมาเอาของบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ย ก็อยู่ในช่วงนี้ ก็ยังเปิดร้านอะไรเงี้ย เปิดเอาประตูม้วนอะลงมาครึ่งนึง จะได้รู้ลูกค้าเขาจะได้รู้ว่า ไม่มีของขายแล้วนะอะไรเงี้ย แล้วก็ติดป้ายหน้าร้านว่าขายหมดแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนวันอาทิตย์ก็ เขาก็จะมาซื้อช่วงเช้าแล้วก็ จะมาซื้อช่วงไม่เกินบ่ายนะคะบ่าย ถ้าเกิน เนี่ยบ่ายสองบ่ายสามนี่ก็เลทสุดแล้ว แต่ถ้าเรามีของถ้าช่วงไหนเราของเยอะนี่อาจจะขายไปถึง5-6 โมงเย็นก็คือ ช่วงเย็นคือคนซื้อไปกินที่บ้านคนแถวๆเนี้ยซื้อไปกินที่บ้านแค่นั้นแหละ ก็ คนญี่ปุ่นนะคะวันอาทิตย์เขาก็จะแบบออกไปจับจ่ายใช้สอยในช่วงเช้าถึงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองอย่างเงี้ยบ่ายช่วงบ่ายๆไปก็จะเงียบละคนเขาก็จะกลับบ้านนะ เพราะว่าเขาต้องรีบ เตรียมที่จะทำงานพรุ่งนี้ต้องทำกับข้าวอะไรกินข้าว อะไรให้มันเรียบร้อยแล้วก็เข้านอนเร็ว เนี่ยก็วันอาทิตย์ก็จะบรรยากาศมันก็จะเงียบๆประมาณเนี้ย ยิ่งถ้าวันไหนมันไม่แดดนะฝนตกอะไรเงี้ยก็จะยิ่งแบบเงียบเหงาประมาณเนี้ย <laughs> หนุ่มน้อยไปรษณีย์มาแล้ว เขาก็จะมารับของค่ะ เดี๋ยวเราก็ถ้าเสร็จ รับของแล้วเราก็ปิดร้านแล้วค่ะ หนุ่มน้อยไปรษณีย์ก็มารับของแล้วก็กลับแล้วก็เรียบร้อยค่ะก็โซเลกันเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ก็คุยกับเขา เรื่องการทำงานว่า เรื่องการทำงานแล้วก็เรื่องสตรอเบอรี่ ถามเขาเขาชอบพันธุ์ไหนเนี่ยปกติจะถ้ามีสตรอเบอรี่เหลือเนี่ยก็จะให้เขาเพราะว่า เขาชอบกินสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นน้ำใจเล็กน้อยๆนะคะเขามารับของมันเนี่ยเขาเอาสติกเกอร์มาให้ สติกเกอร์ติดกล่องสตรอเบอรี่อ่ะ กล่องส่งไปรษณีย์นะคะ เราให้ อีกคนคนที่มารับของอีกคนนึงเราโอนยังไงเขาคน แล้วคนนี้เขาก็เอามาให้ก็เป็นแล้วก็แล้วแต่ว่าเขาจะเป็นเวรของใครเขาจะเอามาเนาะเขาก็ฝากกันมาสติกเกอร์ มาอย่างนี้เลยนะ อันนี้สติกเกอร์เลโซ สติกเกอร์แช่เย็นนะคะ นะให้มาเป็นกล่องอย่างนี้ <laughs> โอ้โหมาอย่างนี้เลยนะโอ้เหลืออยู่เหลือกินจริงๆเลย <laughs> ตกใจเอามากันอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้สติกเกอร์จริงๆเหรอ อันนี้คือสติกเกอร์สตรอเบอรี่นะคะที่ติดที่กล่องไปรษณีย์นะคะ เข้ามาให้ก็เราไม่ต้องไปเอาที่เซ็นเตอร์ยากไงก็ของก็เอาทำที่นี่ให้เขามารับของเนี่ย นะก็คุยกับเขาเขาบอกเขาชอบพันธุ์อามาออโตเมะ เขาชอบสตรอเบอรี่แข็งๆอ่ะก็มีเป็นสายพันธุ์ใหม่นะอามาโตเมะ ป้าเอาให้เขากินเขาบอกเขาชอบเนี่ยยายโย่ยฮิเมะเขาก็ชอบนะชอบสตรอเบอรี่แข็งๆ เขาบอกว่า อันนั้นเขาชอบนี่ก็ดีเนาะ ก็ถามให้หนุ่มน้อยไปรษณีย์นี่แหละถามว่าเขาชอบพันธุ์ไหนก็มันก็จะเป็นข้อมูลของเราไง นะป้าเขาจะดีใจไงเขาอยากปลูกพันธุ์อามาโตเมะ แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันสีมันไม่ค่อยสวย แล้วเวลามันสุกมันจะไม่สุกจนถึงขั้วมันสุกไม่สวยอ่ะ มันก็เลยทำยากแพ็คยากอะไรเงี้ยคือไม่ชอบ <laughs> ก็แต่ถ้ามันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะถ้าลูกค้าชอบเราก็ยังจะปลูกแต่ปลูกไม่เยอะอะไรอย่างนี้ก็ปลูก นะก็นะคะเอามาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็มี การจ่ายเงินเนาะจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตสมัยเนี้ยการจ่ายเงินก็ไม่ต้องถือเงินสดละแต่ว่าเราที่เป็นร้านทางร้านเนี่ยก็ต้องเสียเงินนะเสียเปอร์เซ็นต์ค่ามันมีบริษัทจัดการบริษัท ที่เขาจัดการเนี่ยรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวกันเนี่ย แล้วก็เขาจะตัดเปอร์เซ็นต์ไปอย่างใช้บัตรวีซ่ามาสเตอร์การ์ดเนี่ยก็ตัดเขาจะคิดเปอร์เซ็นต์ 2.95% JCB แพงหน่อย 3.24% JCB เป็นของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นพวกเดนชิมาเนะก็พวกบัตร ID บัตรซุยกะ Edy วาวนานาโกะ QUICPay เนี่ยเขาจะคิดเปอร์เซ็นต์แตกต่างกันไปนะคะ ก็ที่ถูกหน่อยก็ของซุยกะ ซุยกะที่ บัตรที่นั่งรถไฟรถ อะไรเนี่ย นะ แล้วก็มีของ ID นี่ก็ 2.95% ของวาออนก็ 2.95 AD ของลักเต็งเนาะก็ 2.95 นานาโกะ ก็ 2.95 แต่มี QUICPay นะแพงหน่อย 3.24 แล้วก็ จ่ายผ่านQR code พวก PayPay Merupay ดีบารา AU Pay นะก็อันนี้แพงนะ อันนี้แพงที่เขาจ่ายผ่านโทรศัพท์ที่เขายิง QR code อ่ะPayPay ทั้งสองเท่ากันหมดเลย PayPay 3.25% Merupay ดีบารายก็เท่ากันเลย AU Pay 3.25% เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เราต้องจ่าย เราต้องจ่ายให้เพราะว่า มันมีอย่างเงี้ยเงินมันก็ไปกับอย่างนี้แหละที่ดีที่สุดคือจ่ายเงินสด เงินสดอ่ะ เราไม่ต้องหักอะไรไงมันต้องไม่ต้องมาเสียค่าจัดการอะไรตรงนี้ไง แต่ว่าคนที่เขาซื้อของเขาก็อยากจ่ายแบบเนี้ยเพราะมันมีแต้มสะสมอะไรของเขานะ เนี่ยเงินมันก็เล่นแร่แปรธาตุไปเรื่อยแหละ เราก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเขาแต่ว่าทางร้านเนี่ยเราชอบที่สุดคือชอบเงินสดนะคะ เอาเงินสดมาจ่ายฉันเถอะฉันจะได้เงินเต็มๆเลยฉันไม่ต้องไปหักเปอร์เซ็นต์พวกนี้ให้บริษัทที่เขาดูแลตรงเนี้ยวีซ่ามาสเตอร์การ์ดแต่ว่าถ้ามันมีอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มช่องทางในการขายเพิ่มโอกาสในการขายมากขึ้น นะก็มันก็มีเครื่องอย่างนี้นะเครื่องบัตรเครดิตก็ยิงติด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 เอาโลด สะดวกสบาย แต่ทางร้านก็ต้องเป็นคนจ่ายเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยนะ อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปนะเราก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเขา ก็ประมาณนี้แหละเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็พรุ่งนี้ก็หยุดนะคะวันจันทร์สตรอเบอรี่วันนี้เดือนวันนี้วันที่28มกราคมพรุ่งนี้29มกราคมคือหยุดนะคะ ไม่ได้เปิดร้านแต่เปิดที่30มกราคมวันพุธมะรืนนี้จะเปิดร้านนะ ก็หยุดไป1วันพรุ่งนี้ ก็ไปทำงานที่เฮาส์ <laughs> นะ ก็มีงานให้ทำค่ะ ไม่กลัวว่าจะไม่มีงานทำก็สู้ๆกันไปตามกระเยิมนะคะ <laughs> สู้ๆกันไปตามกระเยิมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย